อีกบ่โดนแล้วขอให้เงียบสะกอนฟังเทศสะกอนกำลังพาอีแดจังกึมใกล้สิจบแล้ว สิบข้อโอวาทธรรมวิสาขาได้รับจากธนาชัยเศรษฐีผู้เป็นพ่อจะได้ไปแต่งเข้าบ้านเศรษฐีขี่ที่เศรษฐีขี่ที่สว่างไหนผู้ตรงประเทศไปละเห็นชื่อได้ว่าบัด สว่างไหนผู้ผา ชื่อว่าไดค่ะ มิคาละเศรษฐีธนาชัยแต่คือพอวิสาขาเออแต่ว่าปู่ของนางวิสาขาชื่อว่ามิคาละเศรษฐีและชื่อไว้เดี๋ยวจะไปสอนลูกสอนหลาน มีคาลาเศรษฐีเศรษฐีขี่ที่บานที่มีแดงเข้าไปในบ้านของมีคาลาเศรษฐีและบ้าน นางวิสาขาบันนางมาทำบุญจ้างลูกหลานของพ่อเทียงแบงหนูจันเนี่ยมาทำบุญบานที่นี่ก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันเขาอยู่บ้านปูบัน มิคาลาเศรษฐีเขาไม่เคยบริจาคทานตรานีขี้เหนียว ลูกไผ่มนต์พระพุทธเจ้ามาฉันเขาอยู่บ้านมีข้าราเศรษฐีไปรีอยู่ผาม่านจะสั่นผาม่านทั้งหลัง รีฟังลูกไผ่เบาพระพุทธเจ้ากับเราภิกษุสงฆ์ ถ้านี้นี่พระพุทธเจ้าก็ได้ว่าได้ว่านางวิสาขาแต่งอาหารหวานข้าวมาเลี้ยงพระจังสิละคือคุณครูวิรัตผู้ชาดานี่ละเฮ็ดจังสิละเลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าก็ได้ว่าดูก่อนวิสาขา มิคาละเศรษฐีปู่ของเธอไปไหนเล่าทำไมไม่เรียกปู่มาทำบุญถวายทานอาหารบิณฑบาตแก่ภิกษุสงฆ์เล่านางวิสาขาไปจังไดบัดอาจารย์โตอาจารย์ขาบัด ว่าจังไดบัดนางวิสาขาก็ได้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปู่ของกระหม่อมฉันเขาไม่ทำบุญหรอกพระเจ้าค่ะเขากินแต่ของบูดของเน่าพระเจ้าค่ะเอา คือว่าปูกินแต่ของบูดของเน่าจังสันกินแต่ของเน่าของเหม็นจังสัน มีคาลาเศรษฐีซึ่งแอบฟังลูกสะใภ้อยู่ใต้ผ้าม่านดึงผ้าสาผ้าม่านออกมาห้องด่าลูกไผ่บัน อีจองหองอีวิสาขาอีลูกไผ่บ่ดีอีเนรคุณมึงมาอยู่บ้านกูมึงมาดูถูกว่ากินแต่ของเน่าของเหม็นพะนาวา บาทที่นี่พระพุทธเจ้าเลยไขข้อของใจได้บัดโยมแม่บัดดูก่อนมิคาลาเศรษฐีอันว่าที่วิสาขาเขาว่าท่านว่าเธอกินแต่ของบูดของเน่านั้นเธอกินแต่บุญเก่าเธอไม่สร้างบุญใหม่ แม่นบ่ กินแต่บุญเก่าเพื่อกับว่าของเก่าของเน่าของเหม็นใครเพื่อว่ากินบุญใหม่ก็คือชาตินี้ว่าสร้างบุญตะกี้เศรษฐีมีค่าลาเศรษฐีเรามาทำบุญเราได้เกิดมาเป็นเศรษฐีบาทที่นี่เราอยากเป็นเศรษฐีล่ะเรายานเงินเราเบิดเราเลยบ่กล้าให้ทานชาติหน้าแล้วก็เลยบ่มองมีมองสิเบิงบัดนางวิสาขามาเป็นลูกสะใภ้ ก็เรียกว่าปู่กินแต่ของเน่าของเหม็นปู่บ่จักหัวกว่าทำดาลูกไผ่มูลเอเด้อีจองหองอีบดีมูลเอเด้พะบา หลังจากนั้นแล้วห้อยตะบายจังสัน นางวิสาขาถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้ว มิคาลเศรษฐีก็เลยคุกเข่ากราบพระพุทธเจ้าว่าถ้าวิสาขาไม่นิมนต์พระพุทธองค์มาฉันข้าวตัวกระหม่อมฉันก็จะได้ไปบรรลุโสดาปัตติผลนางวิสาขาช่างเป็นลูกสะใภ้ที่ประเสริฐ วิสาขาเอ๋ยปู่ของเธอมิคาลเศรษฐี จะขอเป็นลูกของเธอได้ไหม จะขอเป็นลูกของเธอได้ไหมปู่ขอเป็นลูกของลูกสะใภ้เคยมีบ่บ่เคยมีปู่ขอเป็นลูกของลูกสะใภ้บาที่แสดงความเป็นลูกแสดงแบบไหนบัดนี้คาราเศรษฐีสิขอไปเป็นลูกหาลูกสะใภ้เจ้าของเฮ็ดแบบไหนโยมแม่ ฮือเสียลูกสะใภ้เจ้าของคืนบ้าน ฮือเสียนะวิสาขาคือแม่อาจารย์วิรัตบันฮือเสียคือแล้วเตะปากไปดูดนมจุบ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 ดูดนมลูกไผ่เจ้าของเราขอเป็นลูกของเธอแล้วนะวิสาขาพนะอย่าไปหาเห็นเด้อล่ะปัจจุบันมองไกลเพียรปัจจุบันนี่อาจารย์วิรัตผู้สาดาไม่กูดูดนมสุเนว่ามองไกลเพียรไปดูดนมลูกไผ่ตายคอลอยนี่ไอ้มาดาหัวถอยผู้เป็นพ่อถือค้อนลูกไส้นี่อย่าไปหาเราเด้อ มันเห็นมาได้เด้อเห็นได้แต่ข้างพุทธกาลป่าผู้ขอดูดนมลูกไผ่น่ะนะเข้าใจไหมท่านนายกจะไปขอดูดนมลูกไผ่เด้อตายคอลอย เข้าใจไปพูดตรงจะมีลูกไผ่บ่ ยังว่าท่านนี้ขันนี้จะไปขอดูดนมเขาเด้อตายได้แบบนั้นเขาขาข้อขีมได้แบบนั้นปัจจุบันอาจฟ้าเคยฟังเทศอาจารย์ใกล้ไว้ดูดนมลูกไผ่ปัจจุบันเพราะไอ้เด้นั่นมันเปลี่ยนกันมันมีมาแต่ครั้งพุทธกาลขอเป็นลูกยังในโอวาทคำสิบประการเป็นตนาเอาไปใส่บ่อาจารย์โต้งจะว่าที่เราให้ฟังเป็นตนาเอาไปใส่บ่ถ้าเป็นตาหน้าเอาไปใช้พ่อครูใหญ่เที่ยงชาลีคารคุณแม่หนูจันชาลีคารก็จะได้รับอานิสงส์อานิสงส์อย่างพอพวกเจ้าตั้งใจฟังนี่ล่ะเพราะว่าเมื่อนี้อาตมาพ่อจะมาเทศให้พ่อเจียงแม่หนูจันฟังเนี่ยเทศให้พ่อเจ้านางกินโตกินพ่อกินจะมาเปลี่ยนลูกหนีแล้วเหอะลูกประกามี กินเหมือนแล้วลูกไปแล้วได้ประโยชน์ไปแล้วเอาไปสอนลูกสอนหลานคุณพ่อเที่ยงกับคุณแม่หนูจันก็จะพลอยได้อานิสงส์ส่วนนี้ไปด้วยเพราะว่าพระเดชพระเทศให้สองคนนี้ฟังเทศให้พ่อเจ้าฟังฟังแล้ว